มากันในช่วงวิถีชีวิตครับสำหรับช่วงวิถีชีวิตวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางขึ้นไปอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคณะสื่อมวลชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้ เราก็จะไปร่วมกันบริจาคเสื้อผ้าครับให้กับผู้ยากไร้ที่อำเภอแม่แตงบนนู่นเลยฮะยอดดอยชาระมิงครับเราไปเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในการเดินทางในครั้งนี้เรามีเพื่อนๆและพี่ๆสื่อมวลชนมากกว่า 30 ชีวิตนะครับได้เดินทางไปกับพวกเราด้วยมีรถมากกว่า 20 คันโดยพวกเราก็ได้แวะซื้อเสบียงกันที่บริเวณตลาดแม่มาลัยอำเภอแม่แตงครับแล้วก็เจออาหารแปลกๆที่แปลกใจก็คือแมลงมันจ่อม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารนะครับมาพักทานอาหารที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นี่ก่อนนอกจากจะมีผมวันนี้ก็มีนี่ครับพี่เจียชัยครับแนะนำพี่เจียชัย นะก็เดินทางมาร่วมในงานดังกล่าวด้วยเดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่ไหนพี่เจียชัย
ไปที่ไร่ชาละมิงครับ
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่ไร่ชาละมิงครับ ระยะทางหลังจากที่รับประทานอาหารเราก็ต้องเดินทางไปอีกประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับแต่ต้องผ่านป่าเขาเลยต้องใช้เวลานานเพราะจุดที่ต้องเดินทางไปค่อนข้างจะสูงชันครับ เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่แตงนะครับพอดีโชคดีมางานนี้เนี่ยเรามาเจองานกินวอนะครับของชาวเขากันด้วยสำหรับงานกินวอนี่ก็จะเป็นพิธีปีใหม่ของชาวเขาด้วยนะครับซึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะก็จะเป็นการเอาลูกข่างมาแข่งขันกันและงานนี้เราก็จะมาบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่แตงซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาครับ
ให้ตีกันให้ชนลูกกัน
ให้ชนลูกอ๋อลูกโยนให้มันชนกัน
ครับครับ
ชนกันแล้วใครชนะ
ถ้าถือว่าใครปานได้ไว้เนี่ยชนะ
อ๋อใครได้หมุนได้เร็วกว่าชนะเป็นพิธีของชนเขาเผ่าอะไร
มูเซอร์ครับ
มูเซอร์อ๋อนะครับเป็นพิธีของชนเขาเผ่ามูเซอร์นะที่จะเอาลูกข่างมาชนกันใครชนก่อนแล้วก็อยู่ได้นานก็จะชนะไปดูท่าวิธีการนะครับแปลกๆดู อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกพิธีนึงนะฮะที่ ชาวเขาเผ่านี้เขาจะเอาซาบ้ามาชนกันนะครับแล้วก็ซาบ้าที่ว่านี้ก็จะเป็นกิจกรรมรู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมของผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าเขาเล่นกันยังไง ให้ล้มให้หมดแล้วแบ่งเป็นกี่ทีมฮะ18ทีมอ๋อ สำหรับจุดที่เรามาพักนี้นะครับก็จะเป็นโฮมสเตย์ซึ่งต้องเดินทางจากบริเวณลานที่เราเห็นการเล่นกิจกรรมเมื่อสักครู่เนี่ยมาประมาณสัก300 เมตรบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะสดชื่นเพราะว่ามีป่านะครับมีธรรมชาติรวมทั้งนี่มี ไก่ด้วยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับว่าเราต้องไปพักกันอยู่ที่บริเวณไหนครับ นี่คือบ้านพักที่ เราจะมาพักกันอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นบ้านพักเขาเรียกเป็นโฮมสเตย์ของชาระมิงซึ่งก็ เป็นบ้านพักที่เรียกว่ามีบรรยากาศค่อนข้างจะสดชื่นแล้วก็รวมทั้งมีบริเวณป่าเขาให้เราได้ชมกันด้วยในขณะที่พักครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมครับข้าวเหนียวแล้วก็เขาเอามาตำแล้วก็จากนั้นก็เอามาตากแห้ง
ป่าได้ครับ ไอ้นั่นโลนะกะ
เอามาผึ่งไว้นะฮะจากนั้นก็เอามาเมื่อแข็งก็เอามาหั่น แล้วก็จากหั่นแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทอดฮะเป็นอาหารของชาวอะไรเนี่ย อ๋อชาวไทยภูเขานี่เองนะฮะ ไม่เคยทานเดี๋ยวไปดูวิธีการทอดครับ นี่เขาก็เอามาทอด แล้วก็เอามาทานนะฮะรู้สึกว่าจะต้องเอาใส่กับน้ำตาลด้วยใช่ไหม ครับน้ำตาลอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่น้ำตาลนะฮะ ก็จะมาทอดกับน้ำตาลด้วย อ๋อน้ำตาลมาคลุกอีกทีอ๋อทอดมาเสร็จเอามาไงต่อฮะ เนื้อก็ได้ ครับ อ๋อจิ้มอ๋อนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ฮะเป็นลักษณะเหมือน ข้าวทอด นะฮะ ทอดกรอบแล้วสีน้ำตาลดำๆนี่คืออะไรฮะ อ๋อน้ำอ้อยครับ นะครับ รสชาติก็ แปลกดีฮะเหนียวเหนียวมันมัน เหนียวเหนียวมันๆนะฮะข้าวเหนียว ทอดครับ สำหรับจุดนี้นะครับเขาบอกว่าจะต้องเดินทางขึ้นไปอีกประมาณนิดนึงคุณต้นเขาบอกนิดนึงนะฮะก็เดินมาแล้ว1 กิโลครับก็ยังไม่ถึงสักทีฮะ สำหรับเป้าหมายนะครับที่เราจะขึ้นไป คือบริเวณยอดดอยซึ่งจะไปดูการผลิตชา นู่นนะครับ สำหรับยอดดอยอำเภอแม่แตงนี้ก็มียอดดอยที่มีเนื้อที่มากกว่า 3,000 ไร่นะครับเป็นพื้นที่ปลูกชาเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับเอกชนนะครับแต่การเดินทางมาครั้งนี้ก็ถึงแม้จะยากลำบากก็เสียดายนะครับตอนที่เดินทางมาถึงก็ชาทั้งหมดก็ถูกตัดไปจำหน่ายเสียก่อนครับแต่ก็คุ้มค่ากับบรรยากาศที่สวยงามบนยอดดอยแห่งนี้นะครับ
คุณเทิดศักดิ์เชียงกิจพัฒนา คุณนะครับมานี่น้อยมานี่ก่อนน้อยเดินมานี่นี่และนี่ก็คือคุณมนัสปัญญา อายเลยพี่ก็อายเลยนะ ผมก็เลยอายหลวง
ในช่วงนี้นะครับเราก็เดินทางมาตรงบริเวณสนามฟุตบอลของหมู่บ้านที่อำเภอแม่แตงนี่อีกครั้งหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเขาสำหรับมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เดินไปบนยอดชาละมิงมาแล้วโดยส่วนใหญ่พี่น้องชาวเขาที่นี่นะครับก็จะประกอบอาชีพโดยการปลูก ชากันนะครับสำหรับการปลูกชานี่ก็จะได้รับการสนับสนุนจากทางเอกชนในการให้สถานที่ในการปลูกจากนั้นก็จะนำไปจำหน่ายให้กับชาวบ้านการที่เราเอาเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมาบนนี้หนาวมากในยามค่ำคืนนี้ก็ต้องเรียกว่าหนาวมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นอกจากเขาจะต้องการเสื้อผ้าแล้วก็ต้องการเครื่องกีฬาด้วยเราก็ได้จึงได้นำเครื่องกีฬามาบริจาคให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่นี่บนชาวเขา บนเขาแห่งนี้นะครับ สำหรับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนอกจากเราจะเดินทางมาบริจาคสิ่งของแล้วเขาก็มีการเตรียมการแสดงมาให้พวกเราได้รับชมกันด้วยนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นการแสดงตลกของกลุ่มชาวเขานะครับที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็มีความน่ารักและก็ตลกแบบแปลกๆนะครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ หลังจากที่ชมตลกกันไปที่เรียบร้อยแล้วการแสดงของพวกเราก็นำมาร่วมแสดงด้วยชาวเขาก็ให้การต้อนรับพวกเราก่อนจะจบนะครับด้วยการเต้นประจำเผ่ามูเซอร์ดำที่เรียกว่าเต้นจับคึครับ นี่คือกิจกรรมนะครับการเดินทางมาร่วมกันบริจาคเสื้อผ้าให้กับพี่น้องชาวเขานะครับบนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งถึงเช้านี้ก็ได้รับความอบอุ่นอย่างมากจากพี่น้องชาวเขาแล้วก็นี่คือช่วงวิถีชีวิตครับ